สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน คือเก่าเช่นเดิมเหมือนเดิมเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่จ้ามื้อนี้ค่ะ มีตัวเลขแนวทางของเสี่ยเล้งเสี่ยใหญ่หมื่นล้าน มาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่เนาะจ้าเนาะอ่าสำหรับเสี่ยเล้งเสี่ยใหญ่หมื่นล้านงวดเมื่อกี้หลุดเนาะแม่เนาะโอ้แต่ว่าเดินดีมากหลายงวดติดละเสี่ยเล้งให้วิ่งสามล่าง เนาะแมันบ่เออวิ่งหนึ่งล่างวิ่งเก้าบนแมันบ่งวดเมื่อกี้นี่เออเออวิ่งแปดเนาะค่ะหลุดหลุดบ่เป็นหยังจ้ะเสี่ยเล้งบอกว่างวดนี้เอาใหม่ลูกเอาใหม่มันต้องมีหลุดล่ะใครจะมาบอกหวยถูกตลอดแล้วสั่นเพิ่นวางสีเนาะจ้ะเนาะเพิ่นบอกว่างวดนี้มั่นใจปล่อยบนล่างไปเลยพร้อมจับคู่เม็ดเดียวแต่ว่าเราเลาะกลางโค้งหรือว่าโค้งสุดท้ายนี่เสี่ยเล้งเสี่ยใหญ่บอกว่าจะให้เน้นบนหรือล่างจะได้ตัดถิ่มว่าสั่นเด้ออืม <coughs> โอ้เสียงแหบเสียงแหงแม่ เป็นแบบมื้อนี้ลมแห้งๆนี่จ้ะ ลมแบบมือลืดถึกทางอยู่ว่ามันสงสัยวัดวัดติดกลับมาลงค่อยรู้เป็นเสียงแหบๆนะจ๊ะอ่ะเข้ามาแล้วค่ะอย่าลืมซอยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปหลายๆเด้อแม่เด้อสำหรับตัวเลขแนวทางผู้ใดที่เห็นตัวเลขแนวทางของผอสั่งล็อกผอสั่งออกแล้วนะจ๊ะเนาะแม่นบ่เห็นแล้วเด้เนาะนั่นล่ะงามบ่ถามว่าเบิ่งใจกันเนาะกับอ่าของเสี่ยเล้งเสี่ยใหญ่หมื่นล้านนะจ๊ะ อ่ะใครติดตนเดี๋ยวเด้อตอบไล่แป๊บหนึ่งเพิ่นมาสั่งเกลือแต่แป๊บหนึ่งนะแม่เด้อ กินข้าวกินปลากันหรือยังแม่ อืม สำหรับตัวเลขเมื่อกี้หลุดไม่เป็นไรงวดนี้เราเอาใหม่เนาะจ๊ะ แล้วก็ ของปูร้อยเอ็ดอาจจะเป็นคลิปต่อไปละแม่เนาะโทรไปหาปูละเมื่อกี้นี่ ปูว่าเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวปูสิส่งตัวเลขให้ว่าสั้นก็เลยเออเอาตัวเลขของมันนี่มาบอกก่อนนะจ๊ะเนาะอืม อ่ะโอเคนะคะสำหรับเสี่ยเล้งเสี่ยใหญ่หมื่นล้าน บนเม็ดเดียวนะคะล่างเม็ดเดียวสำหรับสองตัวมาสองตัวเห็นแล้วเนาะแม่เนาะ สองตัวมาสามตัวมาสองตัวคุณบอกคุณแม่เห็นแล้วเด้เนาะจ้ะ อ่าเสี่ยเล้งเสี่ยใหญ่มันก็วิ่งตัวละ <coughs> สิบล้านมันก็ขาดทุนอยู่ค่ะงวดนี้ประมาณยี่สิบล้านแล้วเพิ่นก็ถืองวดละหลายล้านอยู่ดอกบ่เป็นหยังเนาะจ้ะอืม อ่ะฝากไว้น้ำก้อนค่ะก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขหน้าทางของเสี่ยเล้งเสี่ยใหญ่หมื่นล้านฝากเกลือมงคลเกลือล้างซวยเนาะจ้ะแม่ แอดมินกับยากก็น้ำส่งรถมาส่งอีหยังบ่ดังแห้งแห้งจ้าท่านผู้ชม อืมอาจจะมีเสียงรบกวนแน่จักหน่อยเนาะจ้ะอ่ะสำหรับเกลือมงคลหนึ่งกระปุกใหญ่ๆนี้สี่เก้าเก้านะคะอันนี้คือสองเก้าเก้า อ่ะสี่เก้าเก้า สองเก้าเก้า สามเก้าเก้าตอนนี้เกลือมงคลของเรามีสามไซส์สามขนาดเนาะแม่เนาะมีสามไซส์สามขนาด อันนี้คือตอนที่เหลือเหลืออยู่ยังกระปุกยางละสี่กระปุกแล้วจ้าแม่ตอนนี้ที่เอาออกน้ำอาจารย์มาใหม่นี่เหลืออย่างละสี่กระปุกเท่านั้นนะจ๊ะเอานี่ละผู้ใดดวงซวยผู้ใดดวงบ่ดีซื้อเลขบ่เคยถือซื้อเลขสุยปิดสุยแปดลองเอาตัวนี้ค่ะแม่ลองเบิ่งเนาะค่ะอย่าให้ใครโกหกได้ต้องลองด้วยตนเองค่อยเชื่อตามที่เจ๊บุญบอกกันละแม่เนาะจ้ะอ่ะโอเค แล้วก็จะมีอ่ะ เนี่ยค่ะ ตะกรุดน้องแมวแล้วก็จะมีลูกกอกแมวยังยังไม่ได้ติดต่อมาแล้วจ้ะแต่ว่ามีแต่อ่าถามเขามาอยู่ว่าเออเอาไว้ให้แม่เนี่ยมันมันจ่องไว้บ่ได้เนาะจ้ะแม่คนไหนที่โอนก็คือ ส่งให้เลยยังสิมันสิจองจองให้แม่แน่จองให้แม่แน่สิบ่ได้เนาะจ้ะอ่ะอันนี้ตะกรุดน้องแมวบูชาที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ เออแล้วก็มีขุนแผนค่ะเหลือองค์เดียวใครจะเป็นเจ้าของขุนแผนอุ้มไก่ขุนแผนเรียกทรัพย์ สำหรับไซส์ที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงตัวนี้ดีมากเลยนะคะแม่นี่จ้ะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงโชคลาภเนาะจ้ะเอา น้ำมันว่านเสน่ห์น้ำมันเจ้านายรักเจ้านายหลงน้ำมันเรียกผัวอีเป๋อสาธิกาพันล้านมีเบิร์ดจ้าตอนนี้ผู้ใดที่สนใจอยากจะบูชาก็โทรมาจักรจันทร์ก็ยังเหลืออีกหนึ่งตัวอยู่เนาะเหลืออีกหนึ่งตัวอยู่นะคะนี่ค่ะบูชาที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะโอเค ต่อไปกำไลเราจะมีสองแบบนะคะแม่กำไลเราใส่แบบนี้เลยกำไลดูดเงินกำไลดูดทอง เหลืออยู่แค่สองเส้นสุดท้ายนะจ๊ะ ใส่แบบนี้เลยจ้ะนี่กำไลดูดเงินกำไลดูดทองสีเขียวเหนียวซับนะคะ บูชาที่เส้นละร้อยเก้าเก้าเหลือยังอีกสาริกาพันล้านสำหรับใครที่ชอบค้าขาย ขายของนี่แหละแม่ไล่สดไล่ยังคือกันนี่แหละจ้ะเอาตัวนี้ไปเลยค่ะสีพึ่งสาริกาพันล้านนวดปุ๊บสีปั๊บท่องคาถาได้จ้าลูกค้านั่งเต็มหน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวยูซีแยกปั๊มพีทีพีกาฬสินธุ์ขายจนแบบบ่ได้นั่งแม่ขายดิบขายดีขายแบบไม่ได้นั่งเลยนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าแบบมาบึ้มบึ้มทีเดียวมาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบไม่ได้นั่งนะจ๊ะอ่ะโอเค ทีนี้มาเบิ่งตัวเลขกันเลยจ้ะสำหรับเสี่ยเล้งเสี่ยใหญ่หมื่นล้านนะจึงขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะแม่เนาะ <coughs> วิ่งบนวิ่งล่างเม็ดเดียวพร้อมจับคู่ให้เม็ดเดียวเลย เก็บข้อแม่แม่ เมื่อกี้ว่าหนูน่าจะเป็นหวัดลงคอเลยล่ะ เพราะว่าเดึกๆมากเกิดส่งเป็นไอไอ อืม ผู้ใดที่ยังอยากจะร่วมเฮ็ดโรงทานกับปู่ร้อยเอ็ดก็ยังทำเรื่อยๆแล้วก็เอารายชื่อไปสวดไปเสริมดวงให้เพราะว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่เฮาเฮ็ดโรงทานใหญ่ค่ะก๋วยเตี๋ยวสองสามรวยอ่าลอยถ้วยน้ำอีกพันขวดอ่าขนมครัวซองอีกค่ะครัวซองเค้กกล้วยหอมอีกพันชิ้นเด้อแม่เด้อเอาผู้ใดที่อยากสะสมทบอ่า เฮ็ดโรงทานเอาโชคเอาชัยกะ ติดต่อมาได้ทางแอดมินแล้วก็เอารายชื่อมาค่ะเราจะได้จดแล้วเราเวลานั้นจะได้อ่านนะคะว่าคนไหน โอนเท่าไหร่ทำบุญร่วมเท่าไหร่จริงๆนะจ้าเอาต่องวดเนาะ ต่องวดเสี่ยใหญ่หมื่นล้าน คนไหนที่มาร่วมบุญอ่าวันที่หนึ่งนี่ แจกเสื่อน้ำเด้อจ้าคนละตัวนะคะ คนไหนน่ะที่มาร่วมบุญวันที่หนึ่งกุมภาใจบุญเฮ็ดเสือมาหลายเนาะจ้ะเสือเบื่ออาเสียแจกสายบุญ เอฟ ซี เนาะจ้ะผู้ใดที่มาร่วมงานมาเอาเสือผู้ละตัวเลยเด้อจ้ะเด้อ ใจบุญเฮ็ดมาแล้วเสือน่าจะฮอดไวๆนี่แหละ ใส่เป็นทีมน้ำกันแม่เฮาจะได้มวนๆเนาะ ใครที่มาร่วมสิมาสิกระโทรมาหาหนูเลยจ้ะเวลามากไปฮอดพุ่นหนูก็จะได้เตรียมเสื้อไปให้นำอืม ให้แต่พอ เอฟ ซี เด้อ ให้แต่พอผู้ที่มาแล้วมาใส่ร่วมกันเนาะแม่เนาะ วิ่งบน สำหรับเซเล็งเซใหญ่เมื่อลามันจะวิ่งตัวละสิบล้านบาทคือเก่าจ้ะอ่ะแคปหน้าจอของพ่อแม่คะสำหรับเสี่ยเล้งเสี่ยใหญ่หมื่นล้านให้มาประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าให้วิ่งบนไปที่เม็ดเดียวก็คือสามจับคู่เม็ดเดียวคือสามสองส่วนล่างค่ะวิ่งหกจับคู่ที่หกสามเม็ดเดียวอ่ะแคปหน้าจอไว้คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าชอบคลิปนี้จังใดอย่าลืมซอยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางทีมงานด้วยนะคะ ถ้าสนใจอยากจะบูชาหรือว่าสั่งจองที่เจบุญโชคก็โทรมาสอบถามหรือว่า add ไลน์ตามที่เจบุญขึ้นนั่นละ add ไลน์ทิ้งไว้เลยนะจ๊ะถ้าชอบอันใดเนาะอ่ะโอเคชัดเจนเนาะสำหรับคลิปนี้ก่อนที่จะจบคลิป ขออวยพรหน่อยใจให้พ่อพ่อแม่แม่มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ งวดนี้ให้ได้ปลดหนี้ปลดสินเอากำไรขึ้นหลาย ๆ เด้อเฮาเด้อเนาะอ่ะคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
มันจะเก็บไปทิ้งแล้วนี่